ชาวจะนะจังหวัดสงขลาเตรียมแจ้งความดำเนินคดีผู้จัดการแข่งขันงานมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ขัดคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาหลังจากไปพบบอกว่ามีนักมวยมีพี่เลี้ยงแล้วคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ได้กักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการควบคุมโรคก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปชมการแข่งขันในสนามชกมวยด้วยนะคะซึ่งก็เสี่ยงต่อการระบาดในพื้นที่ค่ะ คลิปภาพที่กองเชียร์และผู้เข้าชมมวยในงานมหกรรมมวยศึกรวมพลคนจะนะที่จัดขึ้นที่สนามแข่งมวยชั่วคราวตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมื่อคืนวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นหลักฐานที่นายสุรศักดิ์มณีและทนายความนำไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดีผู้จัดการแข่งขันชกมวยศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะคืนวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาฐานความผิดคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาหลังจากที่ไปพบว่านักมวยโปรโมเตอร์พี่เลี้ยงและผู้เข้าชมมวยที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงไม่ได้กักตัว สิบสี่ วันขัดคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและในสนามชกมวยก็ยังไปพบผู้เข้าชมมวยที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ติดโควิด สิบเก้า เสี่ยงต่อการระบาดในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดก็หมิ่นเหม่ที่จะกระทำผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจึงเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ในฐานะแม่งานออกมารับผิดชอบค่ะ
ในวันที่เจ็ดเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยออกคำสั่ง ว่าบุคคลที่จะเข้ามาในจังหวัดสงขลาเนี่ย ต้องตรวจโควิดก่อน หรือต้องกักตัวสิบสี่วัน แต่อีกคำสั่งหนึ่งเนี่ย ให้จัดมวยได้ แต่ไม่ให้มีคนดู นี่แหละคนที่เข้ามาในสนามมวยเนี่ย ไม่ได้กักตัวสิบสี่วัน
นี้ซึ่งคำถามก็คือว่า เมื่อผู้ว่าอนุญาตให้จัดงานมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะเนี่ย แล้วปรากฏว่า ในช่วงของการเข้าชมมวยเนี่ยซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าผู้ว่ากำชับแจ้งว่าให้จัดได้แต่พอจัดได้เนี่ย ต้องมีมาตรการรองรับ คำถามคือแม้กระทั่งให้การจัดได้เนี่ยมันไม่ควรจัดในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดซึ่งอยู่ในช่วงของการใช้พรกฉุกเฉิน ซึ่งคำสั่งของผู้ว่าดังกล่าวมันก็สุ่มเสี่ยงหมิ่นเหม่ กับการขัดพรกฉุกเฉิน
มีข้อมูลนะคะว่าคืนวันที่ แปด เมษายนที่มีการแข่งขันชกมวย นายนิพนธ์ชิตตมณีปลัดอำเภอจะนะ และนายนอมวรรณบริบูรณ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สาธารณสุขอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจะนะ แจ้งว่าได้มีการจัดมวยศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะที่สนามแข่งขันนกเขาชวา ตำบลตลิ่งชัน ซึ่งเป็นสนามชกมวยชั่วคราวมีการละเมิดคำสั่งมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาที่ให้จัดการแข่งขันได้โดยงดผู้เข้าชม แต่ผู้จัดการแข่งขันไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งค่ะ